มาคิดดูนะครับว่าหน้าตาของตู้เย็น สี่ร้อย ปีก่อนคริสตกาลหน้าตาจะเป็นยังไง อันนี้ครับเรียกว่าตู้เย็น คำว่าแยคซอลแปลว่าหลุมน้ำแข็งนะครับ สร้างมาจากอาคารสูง หกสิบ ฟุต มีพื้นที่ใช้สอยถึง ห้าพัน ตารางเมตรนะครับ การทำความเย็นเนื่องจากไม่มีไฟฟ้านะครับ ก็จะใช้ระบบระเหยนะครับ ความร้อนขึ้นไปบนปล่อง และปล่อยไปสู่ด้านนอกนะครับ มีโครงสร้างเป็นรูปโดม พื้นที่ใต้ดินไว้เก็บอาหารและน้ำแข็งนะครับ จะหุ้มด้วยวัสดุฉนวนกันความร้อน เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำแข็งละลายนะครับ สามารถเก็บอาหารได้นาน รวมทั้งน้ำแข็งไว้ใช้ได้ตลอดทั้งปีนะครับ แยคซอลสร้างขึ้นจากปูนสอกันน้ำที่เรียกว่าซอรูดนะครับ ทำมาจากทรายดินเหนียว ไข่ขาว หินปูน ขนแพะ และก็ขี้เถ้า ผสมกันในสัดส่วนเฉพาะเลยนะครับ ฐานจะสร้างอย่างน้อย สอง เมตรนะครับ เพื่อป้องกันความร้อนนะครับ จากพื้นดินขึ้นมา แยคซอลถูกสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ปาลวีแห่งอิหร่านนะครับ ซึ่งในสมัยนั้นกษัตริย์ก็ชอบทานอะไรที่หวานหวานเย็นๆเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเป็นของหวาน ตามรูปเนี่ยก็จะมีชื่อว่าฟูราเด ฟูราเดนะครับ ซึ่งฟูราเดนี้ก็จะเป็น Persian Frozen Dessert นะครับ ในภาพก็จะเป็นอาหารเปอร์เซียนนะครับสำหรับชาววังนะครับสำหรับที่จะทานกัน เพราะฉะนั้นอาหารที่จะทานเหล่านี้ได้ตลอดทั้งปีก็จะต้องเก็บเอาไว้ในตู้เย็นนะครับ ที่มีความเย็นถนอมอาหารได้เท่านั้น ปัจจุบันแยคซอลจึงเป็นชื่อที่เรียกตู้เย็นของสามประเทศเหล่านี้นะครับ ก็คืออิหร่าน อัฟกานิสถาน ทาอีกิสถาน ก็จะเรียกตู้เย็นของเขาว่าแยคซอลเช่นเดียวกันนะครับ